ทีนี้ถามหน่อยว่ารู้ได้ยังไงคะว่าตัวเองเป็นวัยรุ่น รู้ได้ไงคะ รู้ไหม รู้ได้ไงคะ มันเปลี่ยนยังไงมั่งมีอะไรเปลี่ยนมั่ง ร่างกายเปลี่ยนอะไรอีกคะ เสียงแตกแล้วอะไรอีก ฮะ ผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนผู้ชายต่อเลยเนี่ย แล้วมีอะไรอีกคะที่เปลี่ยน คะ อะไรนะ อ่าฟันเปียกใช่แล้วมีอะไรอีกคะที่เปลี่ยน ฮะ อ่ามีความต้องการทางเพศอ่ามีอะไรอีกคะ แขนขายาวขึ้นแล้วอะไรอีกมีอะไรอีกคะ อะไรนะ น้องมะนาวเชอร์เบตตอบหน่อยสิ มีอะไรเปลี่ยนมั้งคะ อ่าเสียงใหญ่ขึ้นแล้วมีอะไรอีกคะ หน้าอกใหญ่ขึ้นแล้วอะไรอีก สะโพกผายแล้วอะไรอีก ฮะ อ่ะนะคะที่น้องๆพูดมาทั้งหมดนะคะ อ่ะ นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนอยู่ทั้งหมดกี่ด้านคะ สามด้านที่น้องพูดมาถูกหมดเลยนะคะทางด้านร่างกายอย่างที่บอกมาพูดหมดผู้ชายผู้หญิงมีเปลี่ยนใช่ไหมคะผู้ชายก็จะเป็นไงคะ โตขึ้นเสียงแตกใช่ไหมคะที่บอกเป็นหนุ่มเสียงแตกใช่ไหมคะแล้วอะไรอีก มีความต้องการทางเพศมีฟันเปียกถูกต้องแล้วมีอะไรอีกคะ เริ่มมีขน แล้วมีอะไรอีก หมดหรือยังนะคะอันนี้เป็นคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่เราสามารถสังเกตได้นะคะแล้วผู้หญิงนะคะเริ่มเข้าสู่วัยประจำมีประจำเดือนใช่ไหมคะหน้าอกเริ่มขยายขึ้นใช่ไหมคะเริ่มอะไรอีกเปลี่ยนอะไรอีก อ่ะสะโพกผายนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายด้านอารมณ์เป็นยังไงคะ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนยังไงบ้าง หงุดหงิดแล้วอะไรอีกคะ อารมณ์ร้อนใช่ไหมคะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมีโลกส่วนตัวใช่ไหมคะแล้วด้านสังคมมีอะไรเปลี่ยนบ้าง อ่ามีเพื่อนถามว่า อยู่บ้านจะอยู่บ้านไหม ไม่ค่อยอยู่อยู่กับใครคะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อกับแม่เราไหมไม่อยู่เชื่อใครคะ เชื่อเพื่อนนะคะอันนี้คือของวัยรุ่นนะคะ อ่ะ นะคะอย่างที่บอกนะคะผู้หญิงก็จะเปลี่ยนนะคะเริ่มมีสะโพกมีหน้าอกนะคะเริ่มเปลี่ยนทั้งหมดนะคะผู้ชายก็เหมือนกันนะคะเริ่มที่แสดงความของของความเป็นชายนะคะมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมีกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เสียงเริ่มแตกขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ก็บอกแล้วผู้หญิงก็จะเริ่มยังไงคะ ตอนเด็กนี่ลิปสติกใช้ไหมทาแป้งไหมคะไม่ค่อยทาเนาะพอเริ่มเป็นสาวหน่อยเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะคะก็เริ่มรักสวยรักงามแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นจุดเด่นแล้วก็มีคนอื่นเข้ามาให้ความสนใจนะคะเริ่มแต่งตัวเริ่มสนใจตัวเองมากขึ้นนะคะก็บางคนจะมีพกกระจกประจำตัวใช่ไหมคะเวลาไปไหนต้องส่องกระจกเพื่อจะเกิดความมั่นใจนะคะ นะคะเริ่มสนใจเพศตรงข้ามนะคะ เนาะเริ่มมีโลกส่วนตัวนะคะเริ่มมีการจำกัดพื้นที่ส่วนตัวนะมีห้องส่วนตัวมีของส่วนตัวนะคะส่วนมากจะอยู่ในบริเวณที่ตัวเองจำกัดใช่ไหมเวลาเลิกเรียนกลับไปก็จะอยู่ห้องอย่างเงี้ยนะคะเริ่มมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ นะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกิดขึ้นก็บอกแล้วว่าเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนะคะเริ่มเริ่มเข้าหาเพื่อนเยอะขึ้นนะคะเขาบอกว่านะคะ บ้านเพื่อนคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของของโลกใช่ไหมคะบ้านโลกมีสิ่งมหัศจรรย์เจ็ดอย่างนะคะเขาบอกว่าบ้านเพื่อนสำหรับวัยรุ่นเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดนะคะเพราะว่าไปไหนก็ตามจะไปอยู่ที่ไหนคะ บ้านเพื่อนนะคะอะไรก็ตามขอให้มีเพื่อนไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ นะคะเขาบอกว่าใครๆก็ทำการแบบนี้นะคะผู้หญิงไม่แต่งตัวเชยไหม ออกจากบ้านไม่ทาลิปสติกไม่แดงออกได้ไหม ออกได้เนาะนะคะนะคะเขาบอกว่า